เรื่องเล่าจากปากหลุม ดิ่ง ความตายเป็นสิ่งที่อยู่ไม่ไกลตัว ตุบ พลันสิ้นเสียง ร่างของใครคนหนึ่ง ตกลงมากระทบพื้น แขนขาผิดรูปบิดเบี้ยว ร่างกระแทกลงสู่พื้น จากความสูงหลายสิบเมตร กะโหลกศีรษะแตกร้าว เศษสมองกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณ ผู้คนที่พบเห็นเหตุการณ์ ต่างส่งเสียงกรีดร้อง ด้วยความตกใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้า เสียงรถกู้ภัย เสียงผู้คนที่เข้ามามุงดูเหตุการณ์อยู่เป็นระยะระยะ วันงานศพของผู้เสียชีวิต เสียงของผู้เป็นแม่ สะอื้นไห้ด้วยความเจ็บปวด จากการที่ต้องสูญเสียลูกสาวไปอย่างไม่มีวันกลับ โถลูกแม่ ไม่น่าคิดสั้นเลย คนตายไร้ซึ่งความเจ็บ คนอยู่เจ็บปวดเหมือนตาย ก่อนหน้าวันตาย3 วัน บาสและกุหลาบเป็นแฟนกัน คบหาดูใจกันมาตั้งแต่ปีหนึ่ง จนถึงตอนนี้ เรียนจบและทำงานในสายงานที่แต่ละคนเรียนจบมา ทุกอย่างดูเหมือนจะเรียบง่าย แต่แล้ว เมื่อมีอีกหนึ่งคนโผล่เข้ามาเดินร่วมทางในชีวิต จึงทำให้ความสัมพันธ์ของบาสและกุหลาบไม่เหมือนเดิม บาสแอบคบกับรุ่นน้อง ซึ่งทำงานอยู่ในบริษัทเดียวกัน การพบกันระหว่างบาสและรุ่นน้อง เกิดขึ้นอย่างลับๆ โดยที่กุหลาบไม่ได้เอะใจ จนกระทั่งวันหนึ่ง เพื่อนของกุหลาบได้พบเห็นถึงพฤติกรรมการนอกใจของบาสจึงได้ถ่ายรูปและส่งให้กุหลาบดู กุหลาบพยายามค้นหาคำตอบจากบาส แต่ก็ไม่ได้เรื่องอะไร นอกจากคำปฏิเสธและการชวนทะเลาะเพื่อหลบเลี่ยงปัญหา และสุดท้าย จบลงด้วยการ บอกเลิกเพื่อตัดปัญหา คืนนั้น ด้วยความเสียใจ กุหลาบนั่งดื่มเหล้า ด้วยอารมณ์ น้อยเนื้อต่ำใจ กุหลาบ น้อยใจในสิ่งที่คนรักทำกับตน เธอนั่งอยู่บนดาดฟ้าของคอนโด เวลา ตีหนึ่ง กุหลาบตัดสินใจ จบชีวิตของตัวเองลง เพราะทนต่อความเจ็บปวด และความผิดหวังต่อไปอีกไม่ไหวแล้ว เธอจึงตัดสินใจ ดิ่งร่างของเธอ ลงมาจากบนดาดฟ้า บาสเอง ในใจลึกๆก็ยังคงรักและอาวรณ์กุหลาบอยู่ไม่น้อย เพราะคบกันมาตั้งแต่สมัยเรียน นับเป็นเวลาได้หลายปี เอ็งเชื่อเรื่องคนตาย7 วันหรือเปล่า เชื่อเรื่องที่ว่า คนที่เขาตาย7 วัน เขาจะมาเอาคนที่เขารักไปอยู่ด้วย ถ้าการตายครั้งนั้น เป็นการตายแบบมีห่วง ปกรณ์ถามขึ้นมา ข้าไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้ คนที่เขาตายไปแล้วจะมาได้ยังไง เองก็พูดไปเรื่อย บาสบอกกับปกรณ์ งานศพผ่านพ้นไป ไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนกระทั่ง คืนสุดท้าย คืนที่7ฮัลโหล เอ็งทำอะไรอยู่วะ คืนนี้ข้าขอไปนอนค้างที่ห้องด้วยได้หรือเปล่า บาสโทรหาปกรณ์ มีอะไรหรือเปล่าเพื่อน เอ็งมาได้เลย คืนนี้ข้าอยู่ห้อง วันนี้ข้ารู้สึกไม่ค่อยสบายใจนิดหน่อย เหมือนอยู่ดีๆ ก็คิดถึงเรื่องกุหลาบขึ้นมา ข้าเลยจะขอไปนอนด้วยสักหน่อย คืนนั้น บาสตัดสินใจเล่าเรื่องเหตุการณ์ ที่ทำไมกุหลาบถึงตัดสินใจฆ่าตัวตาย ว่าเกิดจากการที่เขานอกใจกุหลาบ ทำให้หล่อนเสียใจเป็นอย่างมาก เมื่อกุหลาบรู้เรื่อง เขามีท่าทีค่อนข้างเป็นกังวล เพราะโดยมาก คนที่ตายแบบนี้ มักต้องการที่จะเอาคนที่ตนรักไปอยู่ด้วย เวลา 5:50 น.ปกรณ์ได้รับโทรศัพท์จากแฟนสาว เขาจึงต้องรีบออกจากคอนโดไปกระทันหัน เพราะแฟนสาวของปกรณ์ประสบอุบัติเหตุ รถชน ปกรณ์รีบออกมาจากคอนโด ก่อนออกจากห้อง ปกรณ์กำชับกับบาสว่า ถ้าเอ็งได้ยินเสียงอะไรผิดปกติ ไม่ว่าจะเป็นเสียงเคาะประตู หรือเสียงอะไรที่ผิดสังเกต ให้เอ็งรีบเข้าไปหลบใต้เตียง เพราะถ้าผีไม่เห็น เอ็งเชื่อข้า เอ็งจะรอด ปกรณ์รีบร้อน วิ่งมาที่รถ แต่แล้วก็นึกขึ้นได้ว่า ลืมของสำคัญบางอย่าง จึงรีบกลับขึ้นไปบนคอนโด ปกรณ์พยายามเคาะห้องอยู่นาน แต่แล้วก็ไม่มีใครมาเปิด ปกรณ์จึงใช้กุญแจสำรอง ที่ตนพกมาด้วย ไขเข้าไป ภาพที่เขาเห็นตรงหน้า คือบาสนอนคอหักตายอยู่ใต้เตียง ไม่ทันเสียแล้ว ตอนนี้กุหลาบได้มาพาบาสไปอยู่ด้วยแล้ว วันงานศพบาส งานศพถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย ปกรณ์เก็บความสงสัยเอาไว้ในใจ และได้เดินเข้าไปถามหลวงตาที่ท่านมาร่วมในพิธีงานศพ ปกรณ์สงสัยว่าทำไมบาสจึงตายได้ ในเมื่อแก้เคล็ดด้วยการให้ลงไปนอนใต้เตียงแล้ว ผีจะได้ไม่เห็น หลวงตาท่านตอบกลับมาว่า โยมจำได้ไหม ผีตนนั้นตายได้อย่างไร และตายในลักษณะใด ปกรณ์จึงบอกท่านว่า กุหลาบกระโดดตึกลงมา โดยที่ส่วนหัวดิ่งลงมากระทบกับพื้นเป็นส่วนแรก ทำให้เมื่อตายลงไปแล้วนั้น แทนที่จะใช้ขาเดินตามปกติ กับใช้แขน ใช้หัวเดินแทน และเมื่อบาสลงไปหลบอยู่ใต้เตียง ทำให้กุหลาบเห็นเข้าพอดี จึงนำเอาชีวิตของบาสไปด้วย เปิดปากหลุมที่ 25 แล้วพบกัน สวัสดีใครดูแล้วไม่กดไลค์ ไม่กดติดตาม ข้าจะตามไปหลอกหลอน